สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ มาเราจะมาสับไพ่ตัดออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านกันนะคะ ดูซิว่าเรื่องราวนะคะ จะเป็นประมาณไหนนะคะ คือมันเล็กมากเลยเนาะ แล้วจะให้เรากรีดก็ไม่ได้ <laughs> มาเริ่มเลยนะคะ <coughs> เออ เขาคิดเฮ้ย ต่างคนต่างคิดว่า แสดงว่าสองคนนี้ไม่ได้คุยกัน ตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน เขาคิดเรื่องคุณเยอะมาก คิดว่าจะเอายังไงดี ถามว่าเขาชอบคุณรักคุณไหม คิดว่าเขาชอบคุณรักคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนกับก็ต้องคิดหน่อยแหละว่าจะขอคบยังไงอะไรเงี้ย ส่วนตัวคุณอะเดาไม่ถูกว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับตัวเอง แล้วก็คุณยังคิดอีกว่าเราจะยังรอหรือเราจะ move on เพราะตอนนี้เงียบมากไม่ได้คุยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไม่นานไม่เกินประมาณแบบว่า ห้าวัน หนึ่งสัปดาห์นะคะ หรือเต็มที่หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกับอีกประมาณแบบหกวันน่ะ เออ จะมีการติดต่อมา เขาจะทักมาหานะคะ เขาจะทักมาหาหรือว่านัดเจอนั่นเองนะคะ มันเหมือนกับมันเป็นแบบเป็นจังหวะพอดีเลยนะ ที่คุณกำลังจะทิ้งดาบ คือคุณจะเลือก move on เลือก move on จากเขา คือไม่อยากรอแล้ว เพราะรอแล้วมันแบบให้ฉันรอแล้วได้อะไร คิดออกปะ เออ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเค ไม่อยากรอแล้ว อยาก อยากจบแล้ว ไม่อยากทำใจให้มันเต็มที่แล้ว คืออยาก move on แล้วอะไรเงี้ย เพราะมันเหมือนกับถ้าคุณจะเริ่มทำใจอย่างเงี้ย เขาก็จะกลับเข้ามาหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งณจุดๆที่คุณจะเดินออกมา เขาจะกลับมาค่ะ ใช่ เหมือนเดิมเลยนะคะ เออ เขาจะกลับมา ถ้าถามว่า กลับมารอบเนี้ย เค้กรู้สึกว่าคุณจะยิงคำถามคำถามหนึ่งที่ค้างคาอยู่ในใจมาตลอด เช่น เช่น คุณจะถามเขาว่าจะเอายังไง หรือคุณจะถามเขาว่าเลิกกับคนนั้นแล้วเหรอ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับเขาอาจจะไปมีคนอื่น หรือเลือกคนอื่น หรือมีแฟนอยู่แล้ว หรืออะไรเงี้ย มันทำให้เหมือนกับว่า เขากับคุณไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน คราวนี้คำถามของคุณมันจะเป็นในเชิงว่าจะเอายังไง แล้วเราตัด ตัด ตัดปัญหา ตัดอีกคน คือจบกับอีกคนหรือยัง อะไรเงี้ย เขาจะตอบคำตอบเขาคือเขาจบแล้ว เขาเคลียร์แล้วนะคะ แล้วคุณจะได้ clarity หรือว่าคุณจะได้ความชัดเจนมานั่นเอง เขาอะเคย เคยลังเลเนาะ เคยคิดมากว่าจะเอายังไงกับคุณ จะพัฒนาไปถึงขั้นไหน แต่พอรอบนี้ที่เขากลับมาเนี่ยค่ะ คุณจะโล่งเลยนะ คุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการ และเขาจะไม่ทำอะไรที่มันชักช้าอีกแล้ว คือจะ จะเร่งเครื่องเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่ง <coughs> ซึ่งตัวเขาเนี่ย เขาตัดสินใจจบ หรือว่าเลิกลากับคนของเขาแล้ว หรือเคลียร์ปัญหาอะไรของเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยคนที่จะมีความสุขแล้วก็ได้รับความรักอย่างเต็มที่ความสนใจและเวลาจากเขาก็คือคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะกลายเป็น long term relationship นะ คือคบกันแล้วคบนานนั่นเองนะคะ คุณสองคนเจอกันในเวลาที่เป็นคนที่ใช่ที่เจอในเวลาที่มันไม่ถูกอะ่ะ คือเช่นเขากำลังมีปัญหาคนของเขาจะเลิกกัน แล้วคุณก็ได้รู้จักกันพอดีอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขากลับมารอบเนี้ย มันจะเป็นการชัดเจนแล้ว แล้ว แล้วเหมือนกับเขาไม่ต้องการรออะไรอีกแล้ว คือถ้าจะถ้าเขาเคยเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ แล้วต้องวางแผนอนาคตนั่นนี่คือเขาไม่อยากไปวางแผนอะไรคนเดียวอีกแล้ว เขาอยากเหมือนกับวางแผนแล้ววางแผนไปพร้อมกับที่ชีวิตเขามีคุณด้วยค่ะ ไม่อยากอยู่แบบทรมานแบบที่คิดถึงกันแล้วไม่ได้คุยไม่ได้เจอหน้าอะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณอะคุณรู้สึกว่าถ้าหากเขารักคุณจริงอะตั้งตั้งแต่ที่แล้วมาถ้าเขารักคุณจริงอะมันก็ต้องชัดเจนแบบตอนนี้ไม่ไม่ใช่แบบจะทำอะไรให้ให้คุณรู้สึกว่า มีอะไรไม่พูดมีอะไรไม่คุยมีอะไรก็เก็บไว้คนเดียวแล้วเงียบคุณก็ไม่โอเค เพราะถ้าคิดจะไปข้างหน้าด้วยกันน่ะ คือถ้าคิดจะคบกันยาวนาน คิดคิดจะอยู่ด้วยกันไปตลอด ก็ต้องทำอะไรให้มันชัดเจน ก็ต้องรักคุณแบบที่คุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่ขอไพ่เพิ่มให้ใบนี้หน่อยทำไมกลับหัว โอเค เพราะว่าในอดีตอะตัวเขาตัวเขาไม่ไม่ค่อยใส่ใจคุณไม่สนใจคุณแล้วทำเหมือนไม่แคร์มันเลยเหมือนกับทำร้ายจิตใจคุณไปในทุกๆวันที่คุณรอเขาหรือว่ารักเขาหรือพยายามทำให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วคุณจริงใจกับเขานะอะไรเงี้ย แล้วพอมารอบนี้ถ้าหาก <coughs> เขาคิดจะจริงจังแล้วไปข้างหน้าคุณจริงๆอ่ะเขาก็ต้องทำอะไรให้มันชัดเจน ชัดเจนจริงๆ ซึ่งจาก energy ที่อ่านไปก่อนหน้านี้เขาก็จะชัดเจนนะคะ คุณน่ะ รักเขายังไง เมื่อเมื่อครั้งแรกที่รู้จักกันหรือเริ่มคุยกันน่ะ ตอนนี้ที่อ่านไพ่อยู่คุณก็ยังรักเขาแบบนั้น ตัวเขาอะเหมือนติดค้างคำขอโทษนะ แต่เคไม่รู้ว่าเขาจะพูดไหม เออเขาเขาเหมือนกับเขารู้ว่าคุณอดทน แล้วก็รู้สึกว่าคุณพยายามจริงใจให้เขาเห็นนะคะ ซึ่งความจริงใจมันก็แล้วแต่คนนะว่าจะแสดงออกยังไง แต่ว่าถ้าเรื่องเนี้ยตรงกับคุณน่ะ เขาเห็นนะว่าคุณทำอะไรเพื่อเขาบ้าง แล้วก็เหมือนเขาติดค้างคำขอโทษคุณแล้วอยากจะขอโทษ เออ แต่เคไม่รู้ว่าเขาจะพูดหรือเปล่า เออ แล้วก็ความรู้สึกคุณนะคะที่เคยมีให้เขาอะถ้าคุณที่ผ่านมาคุณรู้สึกคุณคุณแห้งมาก คุณแบบไม่รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม แต่ยัง move on ไม่ได้ แต่ใจเนี่ยไม่แน่ใจแล้วว่ายังอยากรักเขาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย พอเขากลับมารอบเนี้ย คุณจะชัดเจนกับตัวเองเลยว่า เออ ฉันยังมีความรักให้เขาจริงๆว่ะ เออ ฉันยังแฮปปี้ที่ฉันยังรักเขาอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะค่อยๆเริ่มต้นนะคะ แล้วพลังบวก energy บวกๆจากคุณเนี่ยจะช่วยให้เขาอะ กลับมาเป็นผู้เป็นคนได้เร็วขึ้น ถ้าเขาเคยพังจากความสัมพันธ์มา ถ้าเขาเคยแบบ ถ้าเขาเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาหรือออกมาได้สักพักแล้วแหละ แต่ว่าใจมันยังพังอยู่อะไรเงี้ย คุณจะเป็นฝ่ายที่ช่วยดึงให้เขากลับมายืน กลับมายิ้ม กลับมาแฮปปี้ มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเขาเนี่ยรอวันนี้มานานมากเลยนะ รอวันที่จะได้กลับมาคืนดี มาเจอกันกับคุณ ได้ ได้ซื้อของให้คุณ ได้ชวนคุณไปทานข้าวอะไรเงี้ย คือรอ รอมานานมาก อืม <laughs> คุณน่ะ มีความ มีความอยากจะเทส หรือว่าอยากจะทดสอบความจริงใจของเขาว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่า โดยการอะไรรู้ไหม คุณจะยังไม่ยอมให้เขามีความสัมพันธ์ทางกายกับคุณละหนึ่ง สอง คุณจะยังไม่ยอม อ่า คือถ้าพูดตรงๆ คือคุณจะยังไม่ยอมมีเซ็กกับเขา อันนั้นคือข้อหนึ่ง สอง คุณจะยังไม่ตอบตกลงเป็นแฟน แต่ขอดูใจ ดูใจในฐานะคนดูใจ ห้ามคุย ห้ามเขาคุยกับคนอื่น คุณก็จะไม่คุยกับคนอื่นเหมือนกัน คือเปิดเผยอะค่ะว่าดูใจกันอยู่ แต่ยังไม่เรียกแฟนอะไรเงี้ย แหมดารามาก <laughs> ซึ่งเขาก็จะชัดเจนนะว่าเขารักคุณนะคะ แล้วคุณสองคนเป็นคู่กัน เค้กก็คงตอบตามนี้เนาะ เพราะไพ่มันออกมาว่าเป็นคู่เป็น Soulmate หรือเป็น Twin Flame ก็ได้นะคะ เพราะอันนี้ก็ออกมา Two of Cups นะคะ Six of Cups นะคะ Hierophant ออกมาแต่กลับหัวมันเป็นเรื่องของเวลาที่ผิดที่ผิดเวลาอะไรเงี้ยแค่นั้น อืม เขาเป็นคนที่พอได้รักได้คบจริงๆ คุณจะรู้นะว่าเขาอะแสดงออกมีภาษารักคือแบบคืออะไรรู้ไหม ขี้หึงแล้วก็ขี้หวง เป็นคนที่แบบมี control freak <laughs> ชอบ control ชอบ ไม่ไว้ใจคนง่ายๆค่ะ มีปัญหาเรื่อง trust issue นะคะ แล้วเค้กรู้สึกว่ามีความต่างเรื่องของอายุด้วย เพราะว่าเขาดูอยากจะควบคุมคุณมากเลย แล้วก็ดูดูจะหึงคุณมากๆด้วย เวลาคุณออกไปข้างนอก เวลาคุณไปกับเพื่อนไปทำนั่นทำนี่ เขาแอบ เขาแอบจะขี้หึงนะ เออ ขี้หึงไม่พอขี้หวงด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังว่าอาจจะนะ อาจจะทะเลาะกันได้บ่อยๆ หรือมีเรื่องให้แบบงอนง้อกัน พ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ ก็ ก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูด แล้วก็ตัวคุณน่ะระวังเรื่องความคิด เพราะ เขาอ่ะเป็นคนที่ เวลา อาจจะปากร้ายอ่ะในบางครั้งเนาะ แล้วคราวนี้คุณเก็บไปคิดมาก คิดเยอะอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่คุณรักเขาอะ เรารักจริงๆอะไรนะ คุณก็อยากจะอยู่ต่อไปต่อกับเขาไง แต่ว่าบางทีความคิดของคุณเองอ่ะ มันก็จะทำให้คุณเจ็บปวดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นระวังความคิดตัวเอง นะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ง้อไม่เก่งนะ ง้อไม่เก่งเลย ง้อไม่เก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้ปากหวานอะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบขอโทษนะที่รัก หรือไม่ได้แบบเออเรารักเธอนะ หรือไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ แต่ว่าการกระทำของเขามันจะชัดเจนมากว่าเขามีคนคนเดียวซื่อสัตย์นะ แล้วเขาก็ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นภาษา ภาษากาย ภาษาการกระทำนั่นเองที่เขารักคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องแบบไม่เข้าใจหรืออะไรฝ่ายที่เหมือนจะเป็นฝ่ายง้อก่อน หรือเป็นฝ่ายเข้าไปคุยก่อนจะเป็นคุณนะคะ เหมือนแบบคุณก็งอนแหละ แต่ว่าคนที่เริ่มคุยก่อนแบบเธออะไรอย่างเงี้ย คนที่เริ่มแบบสะกิดสะกิดก่อนคือคุณนะคะ จะเป็นคุณ <laughs> ซึ่งเขาอะ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณมีความสงสัยว่าถ้าคบกันแล้วจะเลิกไหม ถ้าทะเลาะกันแล้วจะปล่อยมือกันหรือเปล่า ไม่ เขาจะไม่ปล่อย ไม่ปล่อยมือ ไม่บอกเลิก ไม่ ไม่หายไปไหน คือต่อให้ทะเลาะมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้มองว่าทะเลาะกันเราต้องเลิกกันนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เหมือนกับอารมณ์ขึ้นลงง่าย หรือเป็นคนที่ คืออาจจะไม่ได้ทุกวัน แต่เฉพาะวันนั้นของเดือน หรือเป็นช่วงที่หิวมาก หรือว่าเวลาที่อะไรมันไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรเงี้ย เขาเข้าใจนะ เขาเข้าใจไอ้นิสัยพวกเนี้ย คนคนนี้มีนิสัยแย่อยู่อย่างหนึ่ง คือเวลาจะให้เขาตัดสินใจอะไร เขาจะใช้เหตุและผลตัดสินใจนะคะ แล้วก็เวลาที่มันเป็นเรื่องของความขี้หึงเลย อย่าไปเทสเขานะ อย่าไปเทสเขาในเชิงที่ว่า เอ่อ คุยกับเพื่อนผู้ชายของคุณอะไรเค้กยกตัวอย่าง คุยกับเพื่อนผู้ชายของคุณแล้วอยากจะรู้ว่าเขาหึงแล้วเป็นยังไง อย่านะ เค้กบอกเลย เพราะอะไรที่ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อใจหรือเรื่องอะไรเงี้ย คนคนนี้จะมีปัญหามาก ถ้าไปทำให้เขาไม่ไว้ใจหรือทำให้เขารู้สึกว่าคุณหักหลังหรือทรยศเขานิดหน่อยเนี่ย มันจะเป็นปัญหา ใหญ่ในความสัมพันธ์และมันจะลากยาวนานแบบที่ รักที่ดีมันอาจจะพังไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มีวันจะเลิกกับคุณเค้กบอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ มันเหมือนกับความรักที่เขามีให้คุณน่ะ เขาอาจจะไม่เคยพูดมัน แต่ว่า มัน มันออกมาในรูปของการกระทำและ และ และเค้กรู้สึกว่าสุดท้ายคุณจะปรับตัวกันได้ในเชิงที่ว่าคุณน่ะ จะได้รับอิสระมากขึ้น เวลาที่ออกไปทำอะไรคุณจะรู้สึกสบายใจอะค่ะ หลังจากที่ได้คบกันแล้วอะ แล้วมีการปรับความเข้าใจกันทะเลาะกันแล้วปรับความเข้าใจ เขาเองก็จะหัดเชื่อใจคุณมากขึ้นว่าไม่ว่าคุณจะออกไปกินข้าวกับใคร กลับมาคุณก็ยังจะเหมือนกับรักเขาเลือกเขาอยู่ดี คนคนนี้มี มีปัญหาในใจลึกอีกอย่างหนึ่งคือกลัวโดนทิ้งด้วย เออ กลัวโดนทิ้ง กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปจากเขา แต่พอเวลาผ่านไปเดี๋ยวก็พิสูจน์กันเองแหละ อืม แล้วคุณน่ะก็เหมือนกับ คุณก็จะรู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง เวลาที่คุณออกไปไหนกับใครเนี่ย คุณก็จะบอกเขา เออ เดี๋ยวกลับบ้านเวลานี้นะ อะไรเงี้ย คุณจะมีอิสระมากขึ้น เหมือนคนที่ออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้าน แล้วตอนเย็นถึงเวลาก็กลับมาบ้าน อย่างเงี้ย เออ แล้วตัวเขาอ่ะก็จะเข้าใจ ลักษณะ เข้าใจวิธีคิดของคุณมากขึ้น คุณเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อย ถ้าเป็นเรื่องชีวิตไม่ใช่เรื่องเขานะ เป็นเรื่องชีวิตของตัวเองอ่ะ คุณไม่ค่อยคิดเยอะ ไม่ค่อยคิดมาก ในขณะที่เขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากเรื่องของชีวิต เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว เรื่องอนาคตที่คิดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลย มันก็เลยเหมือนกับว่า ต้องปรับความเข้าใจ ปรับการ ยินยอมและยอมรับในเรื่องนิสัยส่วนตัวนั่นเองนะคะ ตัวเขาเนี่ยจะเรียนรู้ที่จะเปิดใจมากขึ้น ไม่ตัดสินว่าเออการที่คุณมีเพื่อนต่างเพศนะ หรือว่าคุณออกไปกับใครกลับบ้านดึกหรืออะไรเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปมีกิ๊กหรืออะไรนะ เงี้ย คือเขาจะเริ่มเข้าใจ เริ่มไม่ทะเลาะ เริ่มไม่จัด ไม่ตัดสินคุณนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คือ เอ่อ คุณเป็นคนที่เวลารักใครแล้วก็จะฝังใจรักอยู่อย่างนั้นเนาะ มันก็เลยเหมือนกับเขาก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องต้องมามาหึงหวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้จะลงตัวหลังจากที่ตกลงคบนะ ประมาณหลังหลังจากปีสองปีให้หลัง คือสองปีแรกเนี่ยจะทะเลาะกันแบบ โอ๊ย น้ำตาหยดมาแมะมาแมะมาแมะ <laughs> อืม แต่สุดท้ายแล้วมันจะไปได้ดีนะคะ จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณควรที่จะเรียนรู้แล้วก็คุยกับเขา คือเรียนรู้ที่จะบอกและคุยกับเขาว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะ คือคุณอะไม่คิดเยอะเลย นอกจากเรื่องเขาคุณไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะเรื่องอะไรเลย และอีกอย่างหนึ่งที่มันเด่นๆขึ้นมาคือเรื่องเงิน คุณอาจจะเป็นคนหาเงินเก่ง หรือว่ามีรายได้หลายทาง คราวนี้มันเลยทำให้เหมือนกับ หนึ่ง คุณเก็บเงินไม่อยู่ แล้วไม่อยากจะเก็บด้วย อยากเก็บอะ ใช้คำว่าอยากเก็บแล้ว แต่มันเก็บไม่ได้ไง ของมันต้องมี ของมันต้องใช้อะ เขาเป็นเหมือนกับคนที่คิดแบบหัวหน้าครอบครัว เช่น เราต้องเก็บเงินไว้นะ ถ้าวันหนึ่งเรามีลูกล่ะ ถ้าวันหนึ่งเศรษฐกิจไม่ดี เราไม่มีเงินใช้ขึ้นมาทำยังไง ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้เงิน คุณก็จะรู้สึกแบบ มันต้องวางแผนขนาดนั้นเลยเหรอ บางทีก็อยากได้กระเป๋าไง อย่างเงี้ย <laughs> คือคุยกับเขาให้เข้าใจว่าอันเนี้ยคือวิถีของคุณ คุณจะใช้เงินประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาบอกให้เขายอมรับนิสัยคุณทั้งหมด คุณต้องปรับให้เขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือปกติถ้าคุณช้อปปิ้งเท่าไหร่เท่าไหร่คุณอาจจะลดลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือช็อปในวาระสำคัญหรือโอกาสสำคัญเท่านั้น <laughs> เช่นวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปคือปรับปรับให้เขาด้วย ไม่ใช่ว่า เอ่อ แต่แต่ปรับให้เขาด้วย แต่ต้องให้เขาดูด้วยนะว่าความสบายใจของคุณคือการได้ช้อปปิ้ง อย่างเงี้ย คือการได้ใช้เงินไปกับการกินหมูกระทะ อย่างเงี้ย คือก็บอกเขาคุยกันนะคะ โอเค รู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ที่เขาไม่ใช่คนตระหนี่ถี่เหนียวนะ แต่เขาแค่เวลาใช้เงินเขามีเหตุผล เออ แต่คุณน่ะอยากใช้อะไรคุณก็ใช้ คุณไม่ได้คิดมากไง เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องคุย <laughs> เนี่ยคุณจะยอมปรับให้เขานะคะ และเขาจะเข้าใจคุณมากขึ้น แล้วเขาก็จะยิ่งยิ่งรักคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ก็ไพ่หมดแล้วประมาณนี้ การพูดคุยเนาะสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยกว่ามันจะลงตัวกว่าจะแฮปปี้ได้ก็นู่นแหละ หลังจากตกลงคบกันน่ะ ก็ปรับตัวไปอีกปีสองปีอ่ะ เออ ถึงจะแบบเข้าเข้าที่เข้าทางนั่นเองนะคะ เออ มาไหนไหนก็พูดถึงเพลงแล้ว คือเค้กอะมันมีเพลงอยู่ในหัวเมื่อกี้ ก็เลยมาดูเพลงดิ เอ้า เพลง Memories นะคะ ของ Maroon ไฟว์ นะคะ อันนี้คือเพลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวดู รักไม่ต้องการเวลาของเคลียร์นะคะ แล้วก็ว่างแล้วช่วยเธอกลับนะคะ ของคุณลิเดียนะคะ แล้วก็ระยะห่างนะคะ ของคุณแม็กซ์เจนมานะนะคะ เพลงเธอเก่ง <laughs> โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ